จากโจทย์ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์ ไม่ใช่พิสูจน์พิจารณานะครับ ว่ามันเสี่ยงที่จะเป็น ill condition หรือไม่นะครับ ด้วย 5 วิธีที่เราพูดถึงในสไลด์นะครับ วิธีแรกเป็นการดูว่าขนาดของ determinant มันเล็กหรือไม่นะครับ ส่วนอีก 4 วิธีจะต้องอาศัย matrix inverse นะครับ ซึ่งเรารู้จัก matrix inverse ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะหายังไงนะครับ ก็เลยเอาเรื่องของการพิจารณา ill condition ด้วย matrix inverse 4 วิธีมาแทรกด้วยนะครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่อง matrix inverse ไปแล้วนะครับ ทีนี้ เราไม่มีชีตในการไม่มี worksheet ที่เราเตรียมไว้สำหรับ ทำเรื่องนี้มาก่อนนะก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่เลย นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราใช้Excel เป็นเครื่องมือได้ง่ายๆยังไงบ้าง เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อชีตว่าเป็นนี่เลยก็แล้วกันนะ เป็น เขาให้ใส่เครื่องหมายคำถามเนี่ย เขาไม่ให้ใส่อักขระพิเศษแหละ จะใส่เครื่องหมายคำถามก็ไม่ให้ใส่ว่ะ เอางี้ก็แล้วกันนะ ill condition or not นะครับ เดี๋ยวใส่สีด้วย จะได้ แยกออกไปนะครับ นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ วิธีทำนะครับ ill condition or not นะ เรามี อย่างนี้แล้วกันนะ คือพอดีสไลด์ผมใส่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วนะ ก็เลยใช้แบบนี้นะ Five methods the system is a system of linear equations is an ill condition system or not นะครับ อ่ะ นะก็คือตั้งไว้ว่าเดี๋ยวเราจะ ดูอันนี้นะครับ ทีนี้วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ดูว่า determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เล็กมากๆหรือไม่นะครับ นะก็คือวิธีแรกก็คือดูว่า determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ย มันเล็กมากๆหรือไม่นะครับ เกณฑ์ก็อาจจะใช้เลข1นั่นแหละนะครับถ้าน้อยกว่า1เนี่ย ก็ให้สงสัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราอธิบายไปเมื่อคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ถ้าตัวเลข determinant มันเล็กกว่า1เนี่ย error มันจะถูกขยายขนาดขึ้นนะครับก็ลองใช้เลข1เป็นตัวตั้งก็ได้นะครับ ทีนี้ ของเรามันเป็นปัญหา ตรงนี้ถูกไหม ผมก็เลยว่าจะ ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาสไลด์ตรงนี้ตรงท่อนนี้นะครับไปแปะเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวเวลาดูทีหลังจะได้นึกออกว่าอ๋อมันอยู่ในสไลด์ช่วงนี้นะครับ ผมก็จะเอา ตรงนี้ไปด้วยนะ วิธีแรกนะครับก็คือดูว่า เป็น determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์มันเล็กมากๆหรือไม่นะครับ ผมก็มาแปะไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ทำไงล่ะก็ต้องหาไอ้นี่ใช่ไหมครับต้องหา determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ใช่ไหม ผมใช้ตัวอย่างเดิมนี้นะครับผมใช้ตัวอย่างเดิมนี้นะ เนื่องจาก determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์อะเราทำไว้แล้วในตอนที่เราพูดเรื่องกฎของเครเมอร์ใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะประหยัดเวลานะผมก๊อปไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ เนี่ยเราก็หา determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ใช่ไหมครับ มันออกมาเป็นเนี่ยครับ175มันใหญ่กว่า1มากๆอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเขียนว่า d เนื่องจากใช่ไหมเนื่องจาก because d มากกว่า1มากๆใช่ไหม ผมก็เขียนอธิบายแบบนี้นะครับว่าเนื่องจาก determinant มันมากกว่า 1 มาก ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ this system should be fine ก็คือระบบนี้น่าจะใช้ได้นะครับ แล้วก็ far away from being an ill condition system ก็คือก็ยังห่างไกลกับความเป็น ill condition system นะครับ เนาะแล้วก็เนี่ยนี่คือวิธีแรกนะครับ ดูแบบนี้แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะทีนี้ เหมือนเดิมอะครับ คือเวลาเราจะพิสูจน์อะไรสักอย่างอะเราก็ไม่ควรจะพิสูจน์แค่วิธีเดียวแล้วจบเลยไงมันก็ดู ไม่ค่อย ใช้สติปัญญาเท่าไหร่ ไม่ค่อย intellectual เท่าไหร่นะครับ รู้จักคำนี้ไหมไม่รู้นะคำว่า intellectual เป็นคำที่ ดีนะ สวยดีนะครับ intellectual หมายถึงแบบมีสติปัญญาคิดได้อะไรแบบนี้นะครับ ไม่เชิงฉลาดนะ คือมันฉลาดมันก็เป็นอีกคำหนึ่งเป็น clever เป็นอะไรไป แต่ว่า intellectual ability อะไรแบบนี้ก็คือความสามารถในการใช้สมองคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ เพื่อให้มันดูแบบไม่ด่วนสรุปเกินไปอะไรเงี้ย ก็ควรจะดูหลาย ๆ วิธีนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะทำวิธีต่อ ๆ ไปให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้เสร็จเป็นหนึ่งอย่างละ คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ ไม่น่าจะเป็น ill condition นะครับ อ่ะผมไฮไลท์ไปข้อสรุปก็จะดูเป็นแบบนี้นะครับ นี่วิธีแรก นะ ใส่สีสันอะไรนิดนึงนะครับ จะได้นั่น โอเคอ่ะวิธีแรกจบนะครับ